Saranrom Coin FC รับซื้อเหรียญนะครับ คลิปนี้มารีวิวแกะกล่องเหรียญนะครับ สั่งซื้อเหรียญมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ แกะเหรียญ เช็คเหรียญสักนิดนึงว่าเหรียญที่ได้มาตรงตามที่ตกลงไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ซื้อมานะครับ ไม่ได้ส่งมาขายนะครับ มาดูกันเลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆรีวิวให้ดูนะครับ แกะกล่องนี่นะครับ กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับ ผมเพิ่งตัดสดๆเลยนะครับ ก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานในการซื้อขายนะครับ ก็สั่งซื้อมาจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ส่งมาจากโคราชนะครับ <laughs> เป็นพ่อค้ารายใหญ่โคราชนะครับ เหรียญสามารถขายได้จริงๆนะครับอันนี้เหรียญที่ตกลงซื้อนะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า พิเศษยังไงนะครับ แล้วก็อันนี้นอกรายการนะครับ สั่งซื้อเมาส์มาใส่เหรียญนะครับ นะโอเคนะครับ อันนี้เมาส์ใส่เหรียญก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ มาดูเหรียญนี้ดีกว่านะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดินนะครับ เหรียญ1บาทตราแผ่นดินปกติรับซื้อเหรียญละประมาณ 3-4 บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปนะครับ เหรียญปกติทั่วไปก็คือเป็นเหรียญพระเศียรกลับนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพระเศียรเอียงเกือบตรงนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างสวยด้วยนะครับ อันนี้ได้มา จากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับ ใครที่มีเหรียญในลักษณะแบบนี้ เหรียญพระเศียรตรง พระเศียรขวาง ย้ำนะครับว่าผมเน้นรับซื้อพระเศียรตรงพระเศียรขวางนะครับ ก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ทางส่งมาทางข้อความเพจก็ได้ หรือว่า FC ที่รับชมทางช่อง YouTube ก็ส่งรูปมาทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมขึ้น ไลน์ ID ไว้ให้นะครับ อันนี้เหรียญปกติทั่วไป1บาทตราแผ่นดินนะครับ จะมีลักษณะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับ ผมเน้นรับซื้อเหรียญผิดพลาดจากการผลิต แล้วก็เหรียญที่ค่อนข้างจะหายากสักนิดนึงนะครับอันนี้เป็นพระเศียรกลับปกตินะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมได้มานะครับ เป็นลักษณะของ นี่นะครับ พระเศียรเอียงเลยขวางไปนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นสภาพผ่านใช้น้อยหรือว่าเก่าเก็บเลยทีเดียวนะครับ สภาพค่อนข้างจะสวย ก็ซื้อมาในราคาหลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ซื้อมาจากพ่อค้านะครับ ใครที่คิดว่า ราคาเหรียญ ถูกเกินไปนะครับ สามารถเข้าไปรับชมข้อมูลได้ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ในกลุ่มซื้อขายจะมีพ่อค้าแม่ค้าลงขายเหรียญนะครับ ก็ท่านก็จะได้เห็นราคาจริงๆ ที่เขาซื้อขายกันนะครับ บางท่านบอกว่าเอ้ยเพจนี้ซื้อถูกซื้อถูกนะครับ ท่านลองไปดูราคาในกลุ่มซื้อขายก่อนนะครับ ว่าเขาซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องศึกษาในหลาย ๆ ด้านนะครับ ถ้าไม่เชื่อมั่นในเพจที่รับซื้อก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ซื้อมาหลักร้อยนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรขวางพระเศียร เอียงนะครับ มีตัวอย่างให้ดูเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะหายากเหมือนกันนะครับเหรียญ1บาทครุฑปกติจะเป็นลักษณะจะเป็นพระเศียรกลับนะครับเหรียญ1บาทครุฑ1บาทตราแผ่นดิน1บาทหลังวัด จะเป็นพระเศียรกลับแบบนี้หมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเจอแบบนี้เป็นเหรียญที่หายากและมีราคานะครับ ก็มีการเล่นหากันนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่จะแนะนำให้ดูนะครับ เหรียญ1บาท50สตางค์รวงข้าวนะครับ ใครมีแบบนี้ก็รับซื้อนะครับ ดูคลิปก่อนนะครับ ดูคลิปก่อนอย่าเพิ่งรีบบอกว่ามีเหรียญนี้เป็นเหรียญ <laughs> ในลักษณะของพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงหายากนะครับ เหรียญปกติทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญรุ่นเก่านะครับ เหรียญรุ่นเก่าจำนวนการผลิตเยอะ ผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะเลยแหละนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นรุ่นเก่าจริง แต่ว่า ราคาไม่ได้สูงนะครับ บางเหรียญยังไม่เล่นกันด้วยซ้ำเพราะว่าจำนวนการผลิตเยอะนะครับ เหรียญรุ่นเก่าจะรับซื้อในลักษณะของพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูแล้วกัน ใครที่มีเหรียญพระเศียรตรงเยอะๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ใครที่มีเหรียญส่งรูปมาดูเลยนะครับ เหรียญในลักษณะแบบนี้พระเศียรตรง พระเศียรขวาง ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆ ส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ